จากวันนั้นถึงวันนี้หลายปีแล้ว ที่ดวงแก้วจากไปให้หวนหา ทั่วประเทศต่างเศร้าโศกและโศกา องค์ราชาขอก้มกราบตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี พนักงานสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี
นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ออกซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างในชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี รวมทั้งได้วางแผนการดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆทั้งถนน ตรอก ซอย และพื้นที่สาธารณะให้มีแสงสว่างเพียงพอทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในชีวิตและทรัพย์สินครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ออกซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างในชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยการดำเนินการในครั้งนี้ ได้เปลี่ยนหลอดที่ชำรุดพร้อมซ่อมแซมวงจรไฟฟ้าให้ใช้งานได้อย่างปกติ โดยการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานเชิงรุกตามที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้นโยบายไว้กับคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่สำคัญ ที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้ให้ไว้คือ ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีต้องปลอดภัย ซึ่ง ไฟฟ้าและแสงสว่างถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ประชาชนปลอดภัยทั้งจากอุบัติเหตุและจากการฉกชิงวิ่งราวหลังจากที่เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับนโยบายดังกล่าว จึงมีการสำรวจชุมชน ชุมชนไหนที่มีปัญหาไฟดับจะดำเนินการเข้าซ่อมแซมในทันที รวมทั้งได้วางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆ ทั้งถนน ตรอก ซอย พื้นที่สาธารณะให้มีแสงสว่างเพียงพอ เพื่อให้ประชาชนพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และได้รับความสะดวกในการเดินทางสัญจร ลดความเสี่ยง ปัญหาอาชญากรรม ซึ่งการให้บริการไฟฟ้าและแสงสว่างสาธารณะแก่ประชาชน ถือเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรี หากพบเห็นระบบไฟฟ้าสาธารณะ เสียหายชำรุด สามารถส่งคำร้องมาที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีจะเข้าไปตรวจเช็ค และบำรุงซ่อมแซมต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ